หนาวนะเมื่อวาน อุณหภูมิก็ลงโยมก็ สาธุเด้อที่เป็นห่วงพระนะโยมเป็นห่วงพระจะอยู่ยังไง คิดง่ายๆเนาะ ไปกลับวันละแปดสิบกิโลเนี่ย ถ้าใจไม่เอาจริงๆมันไม่ได้นะ เราไม่ต้องอาจารย์ไม่ได้คิดถึงใครนะคิดถึงตัวเองว่าถ้าสมมุติ สมมุติเราเป็นโยมเนี่ยมองในมุมกลับกันเนี่ยแล้วเราต้องมาทำหน้าที่เหมือนโยมเขาเนี่ยบางทีพระเนี่ยก็จะไม่เข้าใจนะแต่ถ้าเรามองกลับกันเมื่อไหร่ว่าเออ ถ้าเราไปทำหน้าที่ตรงนั้นแล้วเนี่ย เราจะทำได้แบบนั้นไหมเนี่ย เพราะบางทีตอนเป็นโยมยังไม่ใกล้วัดเลยอะ แต่ว่าว่าว่าตอนเป็นพระนี่เรียกให้แต่โยมมาวัดอย่างเงี้ย มันก็ตลกดีบางที ดังนั้นเนี่ยมันมันเกิดจากอะไรความเอาใจใส่ พอสมควรความเสียสละเพราะว่าถ้าพูดเรื่องยากยากหมดทุกคน ทุกคนมีภาระหมดในชีวิตชีวิตเกิดมาเนี่ยมันพร้อมกับภาระ ภาระหะเวปัญจขันธาเนี่ย ทุกคนมีภาระ หนึ่งกายก็หนึ่งขันธ์ห้าเนี่ย มีลูกมาอีกกับขันธ์สิบเลย ตัวนี้กี่ขันธ์นั่นอยู่บ้าน
สาม
สามสี่ห้าขันธ์สิบห้ายี่สิบนั่น
ลูกสี่หมาหนึ่ง
เออนั่นแหละห้าพ่อใหญ่หนึ่งดิ
แล้วพ่อใหญ่หนึ่งพ่อใหญ่น่ะหนักกว่าลูกอีก
เออนั่นแหละนั่นแหละเราต้องหาเงินเลี้ยงดิ ทุกวันนี้มันต้องเลี้ยงกันด้วย นะถ้าคนสมัยก่อนเนี่ย อยู่กับสังคมเกษตรกรเกษตรกรรมเนี่ยนะ ทุกวันเนี่ยมันอาปากขึ้นมามันเป็นสตังค์หมดแล้วเนี่ยขนาดอย่าว่าแต่โยมเลยพระเนี่ย นะพระเนี่ย วินัยแล้ววินัยต่างๆเนี่ยให้อยู่ง่ายแบบง่ายที่สุดแต่ถามว่าเนี่ยพูดได้พระไม่จับตังค์ถามว่าในชีวิตจริง มันได้ไหมอาจจะไปจะมาจะอะไรต่างๆพระไม่จับโยมก็ต้องเดือดร้อนอยู่ดีอ่ะดังนั้นมันมันมันเป็นเรื่องของที่ปัจจัยปัจจัยที่ต้องใช้ มันจำเป็นต้องใช้ภาวะภาวะของสังคมมันเป็นอย่างนั้น แล้วยิ่งต่อไปมันก็ยิ่งจะหนักขึ้นเหนื่อยขึ้น เศรษฐกิจโลกมันก็จะบีบขึ้นอีกนะ ดังนั้นก็โยมที่มีก็พยายามพยายามรักษาด้วยอย่าเพิ่งไปลงอะไรมากช่วงนี้ ช่วงสองถึงสามปีนี้หนักโยมแอน ต้องประเมิน ต้องประเมินเศรษฐกิจให้เป็นนะร้านมันไม่ได้อยู่ที่การโฆษณาเห็นได้ทราบข่าวว่าไปลงโฆษณาเดือนละหกมังเสียดายตังค์แทนนะ
ไม่ลงแล้วค่ะ เพราะว่า ลงเดือนแรกแล้ว
มันมัน
หกมังหกมังห้ามีมีเงินเข้าร้านแค่เซ็งห้าเฮก
เออ เออมันมันไม่ได้มัน
ก็เลยยกเลิก เขาไม่ยอมให้ยกเลิก
อืม
ก็เลยทะเลาะกับมันไม่จ่ายมันเฉย
อ่าไม่ได้มันตามสัญญาเด็กเขาทุกอย่างเขามีสัญญาเลยเราจะไปเลิกเลย
ๆมีสัญญาเจ้าค่ะ แต่ว่าโยมก็ดื้อไปงั้นแหละเราบอก
เรื่องไม่ได้ผิดกฎหมายเลยเรื่องยาวอีกนะ
เดี๋ยวเขาฟ้องนะคะพี่แอน
เราก็ทะเลาะ เราก็ทะเลาะกับมัน
เขาฟ้องนะ
เราก็ทะเลาะกับมัน
เขาฟ้องในญี่ปุ่นเนี่ยเขาฟ้องก็เป็นเรื่องเลยเรื่องยาวเลยนะ
เราก็ทะเลาะกับมัน
ถ้าเลาะไม่ได้มันมันเราไปเซ็นกับเขาเองเนาะตอนแรกอะ
ไม่เขาเราก็ เหมือนกับเราก็เลยบอกว่าก็มึงหลอกลวงมึงบอกมึงจะมึงจะเอ่อโฆษณาแล้วแขกจะมีวันละสิบคนอ่ะ
มันไม่ได้มันโดยทั่วไป
แล้ว มาได้เหลือคนเดียวแขกไม่มีเข้าเลย
มัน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 ภาวะเศรษฐกิจนะมันไม่ได้ว่าอะไรภาวะเศรษฐกิจมัน
ไม่มัน ในวากายาม่ามันลงทุกร้านอ่ะ ถ้ามีถ้าถ้าร้านไหนดีก็ดีไปเลยร้านไหนไม่ดีก็คือไม่ดี
มาอีกแล้ว
ลงทุกร้าน ลงเจ้าเดียวกันด้วยลงลงเพจเดียวกันด้วย
บอกง่ายเนาะ
มันถ้าอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนไม่ได้ลงอ่ะเขาก็เขาก็มีแต่รายรับอย่างเดียวแต่เขาไม่สนใจว่าแขกมันจะมีไม่มีอ่ะ
เอาธุรกิจเขาอันนั้นนะเอาละไม่เป็นไรอันนี้พูดถึงนะ ทีเนี้ย เราไปมันก็จะลำบากขึ้นนะเนี่ยพระ นะอย่างกรณีที่ทำทำห้องครัวนะก็จะไม่เข้าใจอีก นะเอ๊ะทำไมรีบทำทำไมต้องมาทำอะไรมันไม่ทำไม่ได้หนึ่ง นะพระที่ท่านลงมาทำท่านก็มีเวลาจำกัดต้องทำสอง สองปัจจัยนะปัจจัยที่โยมให้มานะตั้งแต่วันสร้างวัดมาจนถึงวันนี้เนี่ยชัดเจนที่สุด นะ ชัดเจนที่สุดก็คือลงให้ให้เห็นว่าเออเนี่ย ปัจจัยที่โยมให้มาเนี่ยนะทุกบาททุกสตางค์เนี่ยมันมันลง แต่ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเสร็จทีเดียว นะอย่างน้อยเออพอมีปัจจัยมีกำลัง พระที่ท่านพอจะทำนะท่านลงมาช่วยกันทำอย่างหลวงตาท่านก็เสียสละ นะจริงๆท่านอยู่สกลสบายจะตายนะหลวงตาเนาะ
โอ้หมด
อยู่ญี่ปุ่นก็ม่วน
อยู่ญี่ปุ่นก็ม่วน
โอ้คนละเรื่อง ไอ้นี่เนี่ยนะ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 ว่าลงทำกันด้วยหัวใจแค่นั้นเอง นะด้าน
หลวงตาม่วนก็จะมีแผลตรงนู้นตรงนี้อยู่เรื่อยหลวงตาม่วนมาก
แต่ทีเนี้ยเออมาทุกคนก็ลงมาเสียสละช่วยกันทำก็ทำให้มันเกิดขึ้น นะตามวาระตามหน้าที่ตามการทุกคนก็มีการเป็นของตัวเอง ในในสถานที่นั้นๆนะในบุคคลนั้นๆนะยังไงก็ขอโมทนานะไม่มีอะไรหรอกว่าเออเนี่ยที่พูดทั้งหมดก็คือ นะเข้าใจเห็นใจในความเสียสละแล้วก็ซาบซึ้งใจในความเสียสละ เป้าหมายมันมีแค่นี้ส่วนทำวัตถุสร้างแล้วก็ค่อยๆทำไป เราไม่ได้มี power อะไรตรงไหนนะนะนี่รวมญาติโยม คนละเล็กคนละน้อยนะรวมกันสร้างรวมกันทำแล้วก็ช่วยกันรักษาเอาโมทนา ไหว้พระกันนะวะไม่มีนา
อาราธนาศีลเลยบ่เจ้าค่ะ
อ่าอิมินาไหว้พระกันเลย อิมินาเป็น
อิ มินาสกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปะทานิสีเรนะสุขติงยันติ สีเรนะโภคสัมปทา สีเรนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีรังวิโสทะเย
สา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิมะยังพันเต
อิมานิมะยังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปะริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปะริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆารตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
รวมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนาน
หันตมยังสาธุกรังกโรมาเส
ส
สาธุ สาธุ สาธุ
ยะถาวเรวะหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจโตสัพเพปุเรนโตสังกปา จันโทปนระโสยถามณิโชติระโสยถา
วิ
วัจจันโต สัพพโรโควินัสโต มาเตภวัตวันตรายโยสุขีติทายุโกภวะ อาภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโน จ
จัตตารโอธรรมาวันทันติ
ตารโอธรรมาวัฏันติ
อายุวันโน
อายุวันโน
สุขัง
สุขัง ภารังอายุโตปราโตทิโร
บาลัง บาลโดทิโร วันนาโดปฏิภาณโด
วันนาโตปฏิภาณโด สุ
สุขัสสะดาธาเมธาวีสุขังโสอธิกัจจติ
ทัสสะสะจเมทาวี สุขังโสอธิกัจจติ
อายุงกัตตวาบลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโด
อายุงกตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโด ท
ดีขายุยาสวาโหติ
ีขายุยาสวาโหติ
ยะถายันโทปปัจจติติ
ยะถายัตถุปปัจจติ ติ ภาวะตุสาพมังคารัง
พระมังค ลังราคันตุสัพพเทวตา
ราคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต
สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสเทภวันตุเต
ภาวตุสัพพมังค
ภาวตุสัพพมังค ลังราคันตุสัพพเทวตา
ลัง ราคันตุสัพพเทวตา
สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสเทภวันตุเต
สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต มาวตุสัพพมังค
ภาวตุสัพพมังค ลัง
ลัง
ราคันตุสัพพเทวตา
ราคันตุสัพพเทวตา
สัพพ
สัพพสังฆานุภา
สังฆานุ ภาเวนะ
เว นะ ส
สดาโสเทิ
ดาโส ท
ภ
ภาวันตุเต
วันตุเต นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อวเสสะภากาอัมหะกังปาปุนันโต ภิกขุจะอนุปสัมปันนันจะยะธาสุขังปริภุญจันโต
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
แสดงว่าท่านไม่ชินท่านยังไม่เคยได้เห็นหัวแถวอุปโลก ปกติมันรูปที่สองรูปที่สามอุปโลก เฮ้ยหัวแถวก็อุปโลกได้จำไว้ดิ เนี่ย เออ
พรุ่งนี้ผมเอง เวลา
<laughs> ไม่คือแล้วแต่บางวันก็จะถวายสังฆทานอย่างนี้เนาะ
เราจะทำ
ครับ
แต่ก็ดีแหละผมว่าเออกว่าจะได้ครบสงฆ์แล้วก็ถวายสังฆทานก็ดี
ย่าเอ็มสิบวันที่อัน เอาไปไว้น่ะ ถวายบ่
แล้วก็
ถวายสมาคม
โอ้อันนี้คน
ถวายสมา โอ้ยังยังอุตส่าห์เอา
หลายคนนะเขาถวายกันเนี่ยรู้สึกว่าไม่น้อยเหมือนกันนะ
เป็นสมาชิกประจำครับ
เออสมาชิกอะ แบบของญี่ปุ่นเขางั้น
อันนี้นโยบายฮิรามาซังเขาวางไว้
เออของญี่ปุ่นเขาจะเป็นอย่างนี้วัดญี่ปุ่นนะ
สอน สอนญี่ปุ่นเหรอ
ขอขออาจารย์
อืม
เต็มใจฟักบ่ฟัก
เออก็เต็มเออมา
ไอ้ โอ้โห มีซูชิด้วย
อ่า
ก็พยายามไปแยกกับ
อ่า
ว่าจะแอมไปทะเลาะไม่ได้แต่ต้องคุยดีๆด้วยนะฟ้องนะฟ้องเรื่องยา
หนูถวายทุกวันอยู่แล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อันนี้ถวายแล้วใช่ไหมเด็กยัง
ยังยังยังอันนี้ อันนี้ก็ยัง
อันนี้ของหวาน อันนี้ของหวาน
เล่าสิจะเริ่มปลอดภัยไหม
ฝั่งโขงฝั่งนี้เขาเรียกไทยน้อย พอดีไทยใหญ่เขา
เอาบุรุษเรา
ไทยใหญ่เขาไอ้นี่กันเลยราชวงศ์ในนี่แหละเขานั่นกันเอง ก็เลย แบ่งอันนี้กันเขาเรียกอะไรแบ่งเขตปกครอง
มีช้อนไหมคะ
ว่า
แฟนรอ
นี่ขนาดหน้าหนาวนะผักแพรวยังอยู่นะ
ผักแพรวหน้าหนาวนี่หวานนะ
หวานนั่นแหละแต่ว่ามันสงสัยมันอยู่ได้ยังไงคนต้องดูแลมันดีมากเลยเนี่ย ก็ปกติถ้าอยู่ที่โล่งนะ